สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะยุยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่แบบครั้งแรกๆแรกๆแรกๆเลยอะยุยเคยรีวิว Sephora สิบสอง สิบสอง ไปใช่ไหม วันนี้จ้ะ โอกาสดีกลับมาบรรจบครบรอบอีกครั้งในรอบครึ่งปีนะคะ ลองมาดูว่าเซลล์ครึ่งปี หกหก แล้วก็ Mid Year Sale ต่างๆ เนี่ย ยุ้ยจะหมดกับอะไรไปบ้าง ไร้สาระมากเวอร์ พูดเลย ทุกคน สิ่งที่เราสั่งมาก็คือ นี่ค่ะ เอ่อ เป็นสติกเกอร์แปะ Apple Pencil จากร้าน เอ่อ Case Crazy คือเราอะไปซื้อเคส iPad มา แล้วมันเป็นแบบที่มันจะใส่ปากกา Apple Pencil ใส่ปลอกไม่ได้ เพราะว่าพอใส่ปลอกแล้วมันจะปิดไม่ได้ใช่ปะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการซื้อ อี ที Wrap นี่มา ซึ่งอันเนี้ยนะคะเป็นของ Lab C นี่ของแท้ด้วยนะของเกาหลีขึ้นว่า Made in Korea เลย เขาบอกว่ามันจะไม่ทิ้งกาวเอาไว้บนตัวปากกา แล้วก็ถ้าแบบเบื่อหรือหลุดอะไรเงี้ยก็ลอกใหม่ได้
อันเนี้ยก็คือจริงๆมันไม่ได้ลดราคาหรอกแต่ว่าเรามีคูปองส่งฟรีก็เลยซื้อมาจาก Shopee ค่ะ
ใครสนใจไปตามตามได้เขามีหลายลายมากเลยนะ คือแบบติดไม่เป็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่เห็นเหมือนว่าเขาจะมีวิธีสอนให้นะ ไม่มีอ่ะ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวอันต่อไปค่ะ อันต่อไปคือมาจากจีน มันคือ iPad stand คือเรื่องของเรื่องเราไปเห็นรีวิวไอตัวเจ้าตัวเนี้ยใน Twitter มา ซึ่งอ่ะทาการตลาดจ้ะ <laughs> ซื้อมาลองค่ะ ตอนแรกมัน สี่ร้อย กว่าบาท แล้วมันลดเหลือแบบ สามร้อย กว่าบาทมั้งตอน หกหก อ่ะ จริงๆมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย มันหนักนะเธอ เราเชื่อแล้วที่เขาบอกว่ามันแบบมันรับน้ำหนักคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้
นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ย หนัก นี่มันก็จะปรับได้ร้อยแปดสิบองศา แล้วก็มันยกขึ้นได้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็จะแบบต้องใช้แรงนิดนึงอะ
เป็นแบบผู้หญิงตัวเล็ก ทำเองไม่ไหว เขินจัง พอพับเสร็จมันก็จะลากไปอย่างนี้เลย อันต่อไปนะคะ ขอโทษกล่องมันจะยับนิดนึงอะ คือเขาส่งมาเป็นแบบเป็นซองเว้ย เราไม่มีอะไรกันกระแทกเลย กล่องมันก็มาแบบเยินอะ อันเนี้ยก็คือเป็นความอยากได้ของเราเอง คือช่วงเนี้ยเราอะฮิต เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วแม่ ลิปสติกมีเยอะมากแม่ ก็เลยทำเองจ้ะ จาก จีนแหละ เราอ่านชื่อยี่ห้อมันไม่ออก แต่ว่ามันเป็น Official Store ของเขานะคะ ที่อยู่ใน Lazada เราได้ทำลิปสติกเองอย่างง่ายๆ ได้สีที่เราต้องการเลย แต่ว่าประเด็นคือ มันจะได้สีที่ต้องการได้ยังไงในเมื่อสีข้างในมัน random อะนึกออกไหม เออ งงปะเปิดข้างในให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ อุ้ย อะไรหล่น <laughs> อันนี้มันจะเป็นมา มาเป็นเซตอย่างนี้นะคะ
อันนี้เป็นพลาสติกที่แบบเอาไว้บีบบีบลิปสติกลงหลอดนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไรลิปสติก base แล้วก็เป็นสีสีสี อันนี้เป็นกลิ่นนะ แล้วก็อันนี้เป็น oil แล้วก็เป็นลิปสติกสามแท่งค่ะ หมายถึงว่าแบบแท่งลิปเปล่าๆสามแท่ง ส่วนนี้ก็คือจะเป็นจุกสำหรับลิปจิ้มจุ่มอย่างนี้
เราอะฮิตทำลิปสติกเองมาก ฮิตมาก ฮิตอยู่คนเดียว ซื้อมาตั้งแต่ของแบบของไทย Crafteria ที่แบบผัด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 ลิปสีอะอันนั้นอะก็มีเดี๋ยวทำให้ดูเหมือนกัน แล้วก็เป็นอันนี้เอาไปผสมผสมเองเลยกับ base ลิปสติก อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆของ Crafteria แต่ว่า มันจะซับซ้อนกว่านิดนึงตรงที่ส่วนผสมมันเยอะกว่า จริงๆเราอะสั่งลิปสติกที่แบบเริ่มทำตั้งแต่แบบหล่อเม็ดลิปสติก เอาไปต้มจุดตะเกียงอะไรอย่างงี้มาเลยนะ อยู่ที่บ้านตอนนี้คือสั่งมาจากจีนเพิ่งมาถึงเหมือนกัน เดี๋ยวอันนั้นก็จะมาทำให้ดูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีคอนเทนต์ทำลิปสติกเยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าชอบจ้ะ อยากทำลิปสติกใช้เองจ้ะ อันต่อไปเราว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือ นี่ค่ะทุกคน กล่องใหญ่มาก Sephora ปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดคนไม่ค่อยช็อปค่ะ หกหก Sephora ลดหนักกว่าเดิมเลยค่ะทุกคน จริงๆในเนี้ยเราอะแกะมาบ้างแล้ว เพราะว่าเราลืมว่าเราจะถ่ายคลิป มีของที่ก่อนเซลล์หกหกมารวมด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแบบมีเซลล์หน้าร้านเหมือนกัน ก็เดี๋ยวขอรีวิวทีเดียวพร้อมกันเนาะของ Sephora นะคะ เราแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมกล่องใหญ่
เปิดมานางก็จะมีแบบที่กงที่กั้นเหมือนเดิม นี่แล้วคือทุกอย่างก็คือแพ็คห่อมาอย่างดีมาก
ที่พีคที่สุดเรารู้แล้วทำไมกล่องใหญ่เว้ย เพราะว่าที่ฉันได้กระเป๋าจ้าซื้อจนได้กระเป๋าจ้าเธอ กระเป๋าน่ารักด้วย เป็นกระเป๋าผ้าของ Sephora นะคะ ความโก อันแรกอันนี้เห่อะมาก คืออันนี้คืออยากได้มานานมากละ อันนี้นะคะทุกคน นี่ โชว์ เป็นอายแชโดว์ของ Pat McGrath มันลดจากรู้สึกราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย มั้งเหลือพันกว่าบาท ก็เลยเออตัดสินใจว่าซื้อเลย เพราะว่าคงจะหาราคานี้ไม่ได้แล้วในปีนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู ตรงนี้เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นอายแชโดว์
เฮ้ย
มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ แค่เห็นสีฉันก็ happy แล้วอะทุกคนจริง คือแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้เลย ใช้เลยจ้า แล้วก็อันนี้นะคะที่ซื้อมาตอนไม่ใช่ หกหก Mid Year Sale Sephora เขาเรียก Mid Year Sale นี่ค่ะ Fresh Vitamin Nectar Glow Juice Antioxidant Face Serum นะคะ รักแบบที่สุดอะแบบ ถ้าใครดูคลิป สิบสอง สิบสอง คราวที่แล้วอะจะเห็นว่าเราซื้อมาแบบหนึ่งขวดใช่ปะตอนนี้เราซื้อมาสามเลยจ้าเพราะอะไรจ้าเพราะมันถูกกว่าจ้าแล้วมันก็ลดอีกจ้าวันไหนนอนน้อยหรือหน้าโทรมใช่ไหม ตื่นมาใช้เซรั่มตัวนี้จ้าหรือใช้ก่อนนอนก็ได้จ้าหน้าดีเลย แต่ว่าเราอะใช้ตอนเช้าเพราะว่าตอนคืนเราใช้ เอ็น อาร์ เว้ย
หน้าแบบ เฮ้ย สดใส ดีจัง เมื่อคืนทำอะไรมาหรอ ไม่รู้เลย ตื่นมา
สวย สวย งง งงมาก ก็เลยซื้อเป็นแพ็ค Mid Year Sale เราซื้อแค่สองอย่างเนี่ยแหละค่ะของ Sephora ของแถมก็คือเราเลือกตัว Vino Perfect ของ Caudalie มานะ เป็นตัวเซรั่มเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามันดีอยู่เหมือนกันก็เลยเอ่อเลือกมาลอง แล้วอันนี้ก็เป็นเอ่อ face scrub นะคะ เป็น Daily Peel ของ Dennis Gross คุณ Dennis Gross เนี่ย เป็นหมอเรื่องผิวเรื่อง skin เลย แล้วเขาก็ค่อนข้างดังที่อเมริกา อืมเราเคยใช้แมสของเขา เราเคยซื้อแมสที่แบบต้องมาผสมเองคนๆๆอะเราจะเป็นแผ่นสีฟ้าแล้วก็ลอกออกมาเป็นแผ่นเป็นหน้าเราเลยอะอันนั้นก็ดี เพราะว่าค่อนข้างดังมากในต่างประเทศ ไหนๆก็มาขายที่ไทยแล้วก็เลยเลือกเป็นของแถมมาลองดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรารักมากอีกอีกอันนึงนะคะ เป็นของที่เราได้แถมมาจากการซื้อรอบนี้ก็คือ Rose Face Mask ของ Fresh นะ เอาจริง Fresh ต้องเข้าแล้วป้าใช้ของ Fresh เยอะขนาดเนี้ย คือ Skincare เราทุกวันนี้ของ Fresh หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Mask เป็นเซรั่ม เป็น Eye Cream เออ มี Mask ของ Fresh สี่ตัว แล้วก็มี scrub แล้วก็มีโฟมล้างหน้า แล้วก็มีลิปมันด้วย ล่าสุดดิฉันซื้อลิปมัน Fresh ด้วยค่ะคุณ Fresh ต้องเข้าหรอปะเอาจริง ไอตัวเนี้ยมันคือเป็นมาสก์กุหลาบค่ะ ใครไม่เคยใช้เราอยากแนะนำให้ใช้มาก คือมันเป็นแมสที่แมสได้ทุกวัน แนะนำว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วตอนเอามามาสอะมันจะแบบเย็นๆ สบายๆ ซึ่งมันจะลดปัญหาเรื่องผิวเยอะมากด้วยอานุภาพของกุหลาบนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เพื่อนเราอะชอบบอกว่ามันเหมือนไอ้นี่เว้ย น้ำปลาหวานอะซึ่งจริงๆไม่ใช่ มันเป็นกลีบดอกกุหลาบจ้ะทุกคน มันดีมาก มันดีมากจริง ก็คือเราเคยใช้ติดกันสามวันใช่ปะสิวผดที่หน้าเราคือยุบแบบเกลี้ยงเลยอะประทับใจมาก หลังจากนั้นก็คือซื้อมาตลอด
ไม่เคยที่จะแบบไม่มีติดบ้านไม่มีติดตู้เย็นไม่มี
เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้แถมจากการซื้อครั้งนี้นะคะ ก็คือเอ่อ Kombucha Facial Treatment Essence เป็น Anti Pollution Smooth Boost and Luminosity นะ It's an essence ค่ะทุกคน ก็คือลงหลังโทนเนอร์แหละ แต่ว่าเป็นตัว Kombucha เป็นอีกตัวดังของ Fresh เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เห็นเราหยิบจับๆมาอยู่หลายอันแล้ว คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมาก ตัวนี้ไม่ได้ได้มาตอน หกหก แต่คือได้มาตอนก่อน หกหก นะคะ ก่อน Mid Year Sale ของ Sephora นี่ค่ะก็คือลิปคุณแม่ลิลิจ้า แม่ผู้ซึ่งไม่ออกเพลง แต่ว่าออกเครื่องสำอางตลอดเวลา เธอใครชอบทาลิปสติกสีแดง และไม่เคยมีตัว Uncensored ของคุณแม่ เธอพลาดมาก เธอไปซื้อสีแดงแบบ อือหือมากอะ แล้วคือดีติดทนทั้งวันกินข้าวไม่หลุด ขอบคุณคุณแม่ลิลิค่ะ ที่ได้ประดิษฐ์ผลงานอันทรงคุณค่าขนาดนี้ อันต่อไปอันนี้ก็ได้มาพร้อมกับของ Rihanna บอกแล้วว่า Fresh ต้องเข้าเห็นปะ Fresh Sugar Lime Mint Hydrating Lip Balm นะคะ สาเหตุที่ซื้ออันเนี้ยก่อนหน้านี้คือว่ายุ้ยอะปากแห้งมาก แห้งแบบที่ลอกเลยอะแล้วแบบสรรหาลิปมันใหม่ แล้วได้ tester มาอันเล็กๆก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่ามันดี ข้างในน่าจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าอ่าใช่ด้วยเป็นสีเขียวนะคะ ข้างใน มีอย่างหนึ่งไม่ใช่เครื่องสำอาง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่เราภูมิใจมาก นี่จางขอ
โทษนะที่แบบยกรองเท้าขึ้นมา
เป็นรองเท้า Skechers นะคะ รุ่น Bobs ตอน หกหกนี่แหละ เราได้มาในราคา ห้าร้อย บาท จะบอกว่ามันนิ่มมาก เดชะบุญที่มีไซส์ พอซื้อมาแล้วแบบไม่เคยผิดหวังกับ Skechers เลย รักที่สุด เดี๋ยวใส่ไปเที่ยว อ๋อ ถ้าใครเห็นอันนี้แบบแวบๆจริงๆ อันนี้มันไม่ได้ได้มาตอน หกหก หรือ Mid Year Sale หรอกเพียงแต่ว่าเราอยากอวด ก็คือลิป Gucci นะคะ ช่วงนี้ใช้ลิปแบรนด์นี้ตลอด เพราะว่ามันชุ่มชื้นแล้วสีมันแบบมันแซ่บ สีมันดี pigment ดี แล้วก็ราคาอยู่ใน range ที่รับได้เมื่อเทียบกับคุณภาพอะได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ ที่เคาน์เตอร์กุชชี่ สี่ห้าศูนย์ห้าค่ะ สามารถทาไปไหนมาไหนได้ทุกวันสวยงาม วันนี้หมดแล้วแหละ ไม่รู้จะรีวิวอะไรละ ไม่รู้จะแกะกล่องอะไรแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปทำลิปสติกให้ดูอย่างที่บอกนะคะ ก่อนไปค่ะฝาก subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ติชมพูดคุยกันได้เลย หรือว่าอยากจะแบ่งปันว่า เอ้ย อันนี้ดีคุยกันมาในคอมเมนต์ได้แต่ขอคำสุภาพเนาะยุ้ยมีเพจนะคะ ปากแดงแล้วทำอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์แล้ว ก็ลองไปดูกันว่าปากแดงแล้วไปทำอะไรบ้าง ก็มี IG ค่ะ ขอฝาก IG เนาะ Y U I I S A M A นะคะ yuiisama ใครที่ชอบกล้องฟิล์มก็ Y U I I S A M A หนึ่งสามห้า M M นะคะ
ใครอยากจะไปแชร์ประสบการณ์การใช้กล้องฟิล์ม หรือว่ากล้องฟิล์มแบรนด์ไหนดี หรือว่าฟิล์มตัวไหนสีสวย ฟิล์มอันไหนราคาถูก ฟิล์มอันไหนแพง ฟิล์มอันไหนคือราคา เล่าสู่กันฟังได้ ไปเมาท์มอยกันได้
ไปก่อน สวัสดีค่ะ